เครื่องคำนวณทางการเงิน สัญลักษณ์ต่างๆบนเครื่องคำนวณครับ เครื่องคำนวณเนี่ย การใช้เครื่องคำนวณใน การคำนวณหามูลค่าในอนาคต การหามูลค่าปัจจุบันนะครับ เราจะ ใช้บรรทัดที่สามของเครื่องคิดเลข บรรทัดที่สามของเครื่องคิดเลขคืออะไร บรรทัดที่สามของเครื่องคิดเลขก็คือ ถ้าเราดูจากข้างบนลงมาเนาะ บรรทัดแรกจะเป็นปุ่ม ซี พี ที Enter มีลูกศรขึ้น มีลูกศรลง มี on off บรรทัดที่สองจะเขียนว่า สอง เอ็น ดี second นะ ซี เอฟ เอ็น พี วี ไอ อาร์ อาร์ และลูกศรเลื่อนทางขวา บรรทัดที่สามคือบรรทัดนี้ครับ บรรทัดนี้บรรทัดที่สามจะมีสัญลักษณ์ N จะเป็นแป้นเลยนะ แป้นให้กด N แป้น ไอ วาย แป้น พี เอ็ม ที ไอแป้น พี วี แป้น พี เอ็ม ที และแป้น เอฟ วี สัญลักษณ์ที่อยู่บนแป้นอยู่บนแป้นนี้ก็คือ N จะบอกถึงจำนวนปี number of year number of period นะครับจำนวนงวดจำนวนปี I ทับ Y interest per year อัตราดอกเบี้ยต่อปี โดยปกติจะเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปีหรือต่องวดก็ได้นะครับ พี วี present value มูลค่าปัจจุบัน พี เอ็ม ที payment จำนวนเงินที่รับหรือจ่ายในแต่ละงวด ใช้ในกรณีที่กระแสเงินสดรับหรือกระแสเงินสดจ่ายเท่ากันทุกงวดสำคัญตรงนี้ครับ สำคัญตรงนี้ ต้องเท่ากันทุกงวดถึงจะใช้ พี เอ็ม ที มิฉะนั้นจะใช้ พี เอ็ม ที ไม่ได้นะครับต้องเท่ากันทุกงวดด้วย เว้นงวดใดงวดหนึ่งก็ไม่ได้ต้องเท่ากันทุกงวด นะครับและ เอฟ วี Future Value มูลค่าในอนาคต มูลค่าในอนาคตนะครับอันนี้ก็คือ เครื่องคิดเลขทางการเงินนะครับแป้นของมัน จากโจทย์นะครับ วันนี้ ปีที่ศูนย์วันนี้ ลงทุนหนึ่งร้อย ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาห้าปี เงินหนึ่งร้อยในวันนี้ในปีที่ห้าหรือมูลค่าปัจมูลค่าอนาคตเท่ากับเท่าไหร่ Future Value จะเท่ากับเท่าไหร่เราก็ต้องแทนค่าครับ N เท่ากับห้าเพราะระยะเวลาห้าปี I ทับ Y เท่ากับห้าเพราะอัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ พี วี ลบหนึ่งร้อย ที่ลบหนึ่งร้อยเพราะเป็นการจ่ายเงิน เป็นการฝากเงินฝากเงินคืออะไรเราควักเงินออกจากกระเป๋าตังค์เราไปเนี่ยหนึ่งร้อยก็แปลว่าเงินมันติดลบที่เราแล้วหนึ่งร้อยเอาไปฝากไว้อนาคตเราจะได้กลับมา เอฟ วี กลับมาจะเป็นบวกครับ เพราะวันนี้จ่ายไป อนาคตจะกลับมาเป็นบวกถ้าวันนี้เป็นบวกอนาคตจะกลับเป็นลบแค่นั้นเอง ใส่ปัจจุบันเป็นลบอนาคตออกบวกใส่ปัจจุบันเป็นบวกอนาคตออกลบ นะครับ พี เอ็ม ที ถ้าไม่มี ไม่ต้องใส่ จะใส่ก็ได้ใส่ศูนย์ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ดีกว่านะครับ แล้วกด ซี พี ที Computation คำนวณหาอะไรล่ะ เอฟ วี Future Value เราจะได้มูลค่าในอนาคตเท่านี้ ถ้าเราตั้งค่าทศนิยมสองตำแหน่ง นะครับเรามาดูกดอย่างไร การกดเครื่องคิดเลข การกดเครื่องคิดเลข แล้วกดปุ่ม on off ก็คือการเปิดเครื่อง on off คือการเปิดเครื่อง ก่อนจะเริ่มใช้งานทุกครั้ง นะครับก่อนจะเริ่มใช้งานทุกครั้ง ให้กด รีเซ็ตเครื่อง การรีเซ็ตเครื่องทำอย่างไรนะครับให้กดปุ่ม second ครับปุ่มนี้ second หน้าจอจะขึ้น second reset ปุ่มนี้ข้างบนเขียนว่า reset second reset ถ้าเราต้องการ reset ให้กด enter enter อยู่ข้างบนนะครับ reset แล้วกด enter ค่าเหล่านี้นะครับ จะถูก reset กลับไปเป็นศูนย์แล้วกดเคลียร์ข้างล่างครับ ซี อี ทับ C เนี่ยคือเคลียร์ แล้วเราก็จะเริ่มใช้งานได้ นะครับ second reset enter clear ครับ เราก็แทนค่าครับ n เท่ากับห้า ใส่ ห้า กด n iy เท่ากับห้า ใส่ห้ากด iy พี วี เท่ากับลบหนึ่งร้อย กดลบหนึ่งร้อยครับใส่หนึ่งร้อยก่อน แล้วด้านล่างจะมีสัญลักษณ์บวกลบ สัญลักษณ์บวกลบครับ กดครับ แล้วกด พี วี แล้ว พี เอ็ม ที เราไม่ใส่นะครับ พี เอ็ม ที เราไม่ใส่ หรือจะใส่ศูนย์ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วกด Compute ครับ ซี พี ที ปุ่มซ้ายสุดบน Computation ซี พี ที กด ซี พี ที แล้วกด เอฟ วี เราจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกสาม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกสาม ครับเราจะได้คำตอบออกมาเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกสาม ทำไมนะ Second Reset Enter Clear นะครับ เราใส่สลับกันหมดเลยก็ได้นะไม่ต้องเรียงก็ได้อ่ะหนึ่งร้อยติดลบเป็น พี วี ห้าเป็น I ห้าเป็น N Compute หา เอฟ วี ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกสาม นะครับ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกสาม ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่เรียงกันนะใส่ตัวไหนก่อนก็ได้ตัวไหนหลังก็ได้นะครับ